ครับสวัสดีครับบันทึกณวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกราบเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้วัดเกาะเกียงนะครับก็มีกิจกรรมนะครับสวดบูชานพเคราะห์เสริมสิริบารมีนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ เจ็ดเดือนเจ็ดนี่ตามหลักสากลนะครับก็ถือว่า นะครับทุกท่านก็มาร่วมบุญร่วม กุศลกันวันนี้เรามาเยี่ยมโรงทานนะครับโรงทาน โรงทานเบิร์ดกับเจี๊ยบหรือเจี๊ยบกับเบิร์ดนะฮะซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์ของ นะพระอธิการเจ้าวาดเราเนี่ยนะพระมหาด็อกเตอร์บัญญัติสุจิตโตนะครับ ถือว่าแต่ก่อนเคยมาร่วมพิธีกรรมแต่วันนี้มาเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพโรงทานวันนี้แม่ตรงใจผม เดี๋ยวผมขอข้าวไข่ดาวสองใบ อ่าข้าวไข่ดาวสองใบนะฮะแต่จริงๆแล้วเขามี กะเพรา อาหารยอดฮิตนะฮะอาหารยอดฮิต นะครับนะมีกะเพรามีไข่ดาวมีไข่เจียว นะครับแล้วก็ข้าวตักได้ตามชอบใจ นะครับข้าวหุงหม้อใหญ่เอาไว้เดี๋ยวถ้าไม่พอ นะครับก็หุงใหม่อีกนะครับก็อนุโมทนาบุญให้กับท่านเจ้าภาพด้วย นะครับเจ้าภาพลงนี้ถือเป็นสัตบุริสทานนะครับทานของสัตบุรุษคือเจ้าภาพทำเอง นะครับ ก็มีความแตกต่างเพราะว่าเจ้าภาพก็จะมีความยินดี นะครับอาหารอาหารสุกใหม่ปรุงสุกใหม่มีความประณีตนะครับมีความประณีต นะครับถือว่ามีความประณีตนะฮะ เจ้าภาพเป็นสัตบุริสทาน นะครับ ผู้ที่มารับทานก็เป็นสัตบุริสธรรมนะฮะ ก็เป็นสัตบุรุษนะครับ เดี๋ยวก็เชิญมาทานเพราะตอนนี้ยังไม่เก้าโมงนะครับแค่แปดโมงยี่สิบเองผมนะผมก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปให้ดูก่อน นะฮะ อ่าได้ยินว่าเดี๋ยวจะทำไข่เจียวแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ให้ร่วมอนุโมทนาบุญ อ่ะผมตามที่ขอไว้ข้าวไข่ดาวสองใบ ข้าวไข่ดาวสองใบไปตามรถเข็นนะครับไปตามรถเข็นก็จะราคาสามสิบบาท อันนี้ผมพูดตามประสบการณ์จริงที่ผม ไป เก็บตก นะครับไปเก็บตกการกินการอะไรมานะฮะแต่ถ้า นะครับแต่ถ้าเป็นนะฮะ เป็นร้านค้า เป็นร้านค้านะครับก็ข้าว ข้าวไข่เจียวสองใบก็จะสี่สิบบาท นะครับแต่ถ้าเป็นข่าวเป็นข่าวกัน นะครับเป็นข่าวเป็นข่าวกันก็คือ ข้าวไข่ดาว อ่าข้าวไข่ดาว สองใบเจ็ดสิบบาทโอ้ดังมากอ่า วันนี้เรา ไม่อดตายละนะครับได้ข้าวไข่ดาว นะครับก็ท่านใดอยากจะทานข้าวไข่ดาว ฟรีอ่าข้าวไข่ดาวฟรีแบบนี้ก็มาที่วัดเกาะเกียงทุกอาทิตย์ต้นเดือนนะครับทุกอาทิตย์ต้นเดือน นะครับโอ้
ทำไข่เจียวอันใหญ่ๆหรือทำไข่เจียวฟอง
อ่า
บอกให้พี่เขาเอา
อ๋อเอาไข่ไข่ดาวสุกใหม่ร้อนๆ
ไม่ไข่ดาวหนูไม่สวยนะ อันนี้ไข่ดาวหนูไม่สวยนะ
ได้ไข่แฝดด้วยได้ไข่แฝดด้วยอุ้ยดีใจดีใจ ผมชอบไข่แฝด อ่าไข่แฝด วันนี้มากินฟรี นะครับวันนี้มากินฟรีเจ้าภาพอนุโมทนาบุญนะกับท่านก็เจ้าภาพด้วย นะครับเอ่อถือว่าวันนี้ลูกศิษย์แล้วถือว่าวันนี้เป็นครั้งแรก นะครับที่มาเป็นเจ้าภาพนะครับผมก็มาสร้างความคุ้นเคยกันเอาไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกหลายงานของวัดเกาะเกียงเนี่ยเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมวันเกิด นะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเอ่อท่านเจ้าพระคุณ พระเดชพระคุณท่านนะครับ นะพระมหา
ไหมคะ
ด็อกเตอร์บัญญัติสุจิตโต
เอาสุกหน่อยไหม
อ๋อแบบนี้แหละครับอ่าแบบนี้
ขอข้าวหน่อยนะคะได้เลยค่ะตักได้เลยค่ะพี่
อ่า อ่าเข้ามาขอข้าวแล้ว
ทานได้ไหม
เจวันเจวันเจวันเจ้าภาพเจ้าภาพกาแฟ นะครับเจ้าเจ้าภาพกาแฟ นะเมื่อเช้าผมไปขอกาแฟดำกินก่อนวันนี้ไม่รู้นึกยังไงอยากกินกาแฟอ่าเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับขอบคุณอ่าเห็นไหม นี่
กาแฟดำไหมคะหนูไม่ทาน
นะข้าวไข่ดาวสองใบ นะของฟรีก็มีในโลกด้วยโอ้ยวันนี้อิ่มไปหนึ่งมื้อ นะฮะอ่าอิ่มบือนะนะ วันนี้นึกยังไงไม่รู้ไปขอกาแฟ เจวันแต่เช้าเลยปกติผมก็จะไม่กินกาแฟ อะไรอ่อนนะแต่วันนี้เอ่อเป็นกาแฟดำนะไม่มีน้ำตาลไม่มีครีม เพื่อสุขภาพนะครับก็วันนี้ก็ไปหนึ่งแก้วนะครับอ่าเราก็กลับมาที่เจี๊ยบ เบิร์ดกับเจี๊ยบเจี๊ยบกับเบิร์ดนะฮะอ้าว มีสะดุ้งนิดนิดหน่อยโอเคนะครับก็ขออนุญาตตัดตอนนอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าถ้าเรายังได้เจอเจอโรงทานโรงนี้มาอีก เพราะว่ากลับไปแล้วถูกหวยรวยเบอร์นะฮะก็เดี๋ยวจะมาเป็นเจ้าภาพโรงทานให้เราอีกนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ